เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยภูมิลำเนาจังหวัดปัตตานีค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสเยือนกรุงกรุงริยาดเมืองเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบียกับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งพบปะคนไทยในนครเมกะและเมืองมาดีนะห์อีกหลายร้อยคนได้รับเรื่องเพื่อหารือสองเรื่องค่ะเรื่องแรกจากนายกอเซงแซบากาและนายเจดาโอตาเฮประธานและรองประธานสมาคมคนไทยในภาคตะวันตกของประเทศซาอุดิอาระเบีย ในเมืองเมกะคนไทยอยู่กว่า ห้าพัน คนค่ะส่วนใหญ่เกิดและเติบโตในเมืองเมกะและจำนวนไม่น้อยไม่เคยเดินทางกลับประเทศไทยและในช่วงโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบขาดทุนทรัพย์ทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับเพื่อทำบัตรประชาชนใบแรกที่ประเทศไทยได้ส่งผลให้ไม่สามารถทำหนังสือเดินทางได้เช่นเดียวกันท่านประธานที่เคารพคะฝากเรียนท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยค่ะในการอนุโลมให้คนไทยในซาอุดิอาระเบีย โดยเฉพาะคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำบัตรประชาชนใบแรกณสถานกงสุลใหญ่เมืองเจดะประเทศซาอุดิอาระเบีย และสามารถทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ได้ในคราวเดียวกัน เรื่องที่สองค่ะเรื่องการค้างจ่ายค่าธรรมเนียมในการต่อใบพำนักถิ่นที่อยู่หรืออีกอมะหรือ Residence Permit ซึ่งมีคนไทยในเมืองเมกะและเมืองเจดะค้างค่าธรรมเนียมดังกล่าวมีสาเหตุมาจากการตกงานการเลิกจ้างในช่วงโควิด สิบเก้า จึงกลายเป็นหนี้สะสมครัวเรือนละประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาทขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในครอบครัวบางครอบครัวคงค้างเป็นล้านบาทรวมค่าธรรมเนียมคงค้างสำหรับสามร้อยคนเป็นเงินประมาณสี่สิบล้านบาทค่ะ ทราบว่าฝ่ายไทยโดยท่านเอกอัครราชทูตดามบุญธรรมได้หยิบยกประเด็นนี้ให้ทางการซาอุดีเพื่อพิจารณายกเว้นค่าธรรมเนียมคงค้างดังกล่าวแล้วขอกราบเรียนท่านประธานฝากไปยังกระทรวงการต่างประเทศค่ะในการแจ้งผลความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะระยะและต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการในการเดินทางกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณณัฐชาบุญ